นี่ครับมารับลูกพันธุ์กุ้งก้ามกรามนะครับ อันนี้มารับลูกพันธุ์กุ้ง ขึ้นรถเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันที่บ้านนะครับ ว่ากุ้งจะรอดหรือไม่รอดนะครับ อันนี้เป็นกุ้งหนึ่งเซนนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ มาถึงบ้านแล้วนะครับอ่านี่นะครับ ลูกพันธุ์กุ้งที่เราจะเอามาเลี้ยงนะครับ เป็นกุ้งหนึ่งเซนนะครับ เดี๋ยวก็จะมายกดูนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ก็เคยสั่งมา รอบนึงแล้วตายหมดครับ รอบนี้ได้เคมมานะครับ อ่าโอเคครับ รอบนี้ ถือว่า รอดนะครับ ว่ายน้ำอยู่นะครับ เปอร์เซ็นต์การรอดอืมกุ้งเซนกุ้งเซน โอเค โอเค เดี๋ยวมาเริ่มมาเริ่มตั้งแต่ เนี่ยนะครับ เราเดี๋ยวเราเอาลูกพันธุ์ที่ เราได้มานี้ไป ลงในบ่อที่เราพักน้ำไว้แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเช็คดูทุกถุงนะครับว่า ว่ารอดหรือเปล่าครับ รอดนะครับ โอเคครับ อีกถุงหนึ่งครับ อันนี้เรา เอามาทั้งหมด สี่พัน ตัวนะครับ นี่ถุงละพันนะครับ โอเคครับน่าว่าอยู่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ลูกพันธุ์กุ้งที่เราเอามานะครับ ก็เดี๋ยวมาพักไว้ในบ่อที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็พักน้ำไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วก็บ่อที่เราเตรียมไว้นะครับสำหรับการเลี้ยงกุ้งหนึ่งเซนนะครับ เนี่ยมันจะเป็นตะข่ายนะครับ เดี๋ยวกลางวัน อ่ากลางวันเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับนะครับ มันจะเป็นตะข่ายอย่างนี้นะครับเพราะเดี๋ยวผมจะเพิ่มอีกหนึ่งผืนครับ ตรงนี้นะครับ พอตอนนี้เดี๋ยวพักลูกกุ้งไว้เดี๋ยวผมเอาตะข่ายอีกหนึ่งผืนมากั้นไว้นะครับ เพื่อให้กุ้งหนึ่งเซนได้เกาะแล้วลอกคราบนะครับเพราะว่ากุ้งหนึ่งเซนนี้เราไม่ต้องใส่อุปกรณ์อะไรเลยครับ ในบ่อมีแค่นี้ครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงห้าเซนแล้วเราค่อย ย้ายบ่อ ไปอีกบ่อหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็เลี้ยงไปก่อนนะครับ ตอนนี้ที่เราปล่อยเวลาไว้ประมาณ สิบนาทีถึงสิบห้านาทีครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะปล่อยลูกพันธุ์นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการปล่อยลูกพันธุ์กันนะครับว่าที่ผมทำนี่ผมทำยังไงครับ หลังจากที่เราแช่ไว้แล้วนะครับ ที่ปรับอุณหภูมิไว้นะครับ แล้วก็ทยอย เปิดปากถุงนะครับ แล้วก็ ดูอาการกุ้งอีกทีนึงนะครับ อ่าทำไม อืม นะครับ มีตายมั่งนะครับ แต่ก็ไม่เยอะ ลืมเอาที่ตักมา หลังจากที่เราเปิดปากถุงไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ เอาน้ำที่อยู่ในบ่อนะครับ เราเติมไปในถุงสักเล็กน้อยนะครับ ประมาณเรากะประมาณนะครับ ประมาณหนึ่งแก้วครับ อ่า น้ำใหม่นะครับ ประมาณสักแก้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สังเกตอาการไปเรื่อยๆ สักห้าวิสิบวิหรือสักหนึ่งนาทีครับกำลังสวยครับ ก็รอดูเรื่อยเพื่อเขาปรับสภาพเข้ากับน้ำใหม่ด้วย แล้วเราค่อยเททีเดียวนะครับ ถ้าเขายังว่ายนงว่ายน้ำดีอย่างนี้ก็ถือว่า เขาแข็งแรงครับ แล้วก็ร่าเริงดีครับ ก็เดี๋ยวจะทำการปล่อย
ลาปุย
หลัง หลังจากที่เราดูอาการกุ้งแล้วก็ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงดีนะครับ เราก็เทปล่อยไปเลยนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำจากที่เราพักไว้ นะครับ นี่เราก็เทปล่อยไปเลยครับ ตูมเดียวไปเลยครับ ไปแล้วครับ แดงแดงแดงขาวๆ แล้วก็บางทีมีเศษลูกกุ้ง อะไรติดก้นถุงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตักน้ำใหม่ใส่เข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เขย่าดูทีครับ แล้วก็เทนะครับ ก็เหมือนเราล้างถุงไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูตรวจสอบดูที โอเคเกือบหมดเหลือแค่ตัวสองตัว
เที่ยม น้ำเย็น น้ำเย็นน้ำเย็น ตกปลาหรือสีสี เอ้ากูตาย อืม
มันไปโซ่เลยเลย ดูดิโซ่